พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวนะ มือถืออยู่ไหน
ฝากของใส่กระเป๋าหน่อยได้ไหม ขอบคุณครับ โอเค ก็มีไม่กี่อย่างหรอก เดี๋ยวนะ มีอีกนิดนึง เนี่ย ครีมกันแดด เป็นกันแดด ที่วางมือถือเผื่อ กุญแจรถ ที่ชาร์จ ที่เกาหลัง นี่ก็จะนั่งนานเลยเหงื่อออกมันจะคัน ทิชชู่เผื่อ ยังไงหัวชาร์จ ที่สเปรย์ครับ แล้วก็หูฟังนิดนึง แค่นี้พอละพอละ โอเค ไป เดี๋ยว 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 อันนี้ก็ได้ จริงๆ แล้วขับรถนานอะ แบตสำรองเอาไว้เผื่อ ให้อยู่ในรถไม่หนักนิดเดียว ทิชชู่เช็ดหน้าเช็ดปากก็ได้ จริงๆ แล้วร้านนั้นมันยุงเยอะ เอาไปเผื่อดีกว่า โอเค ไปแล้ว ไป ได้แล้วนะ ไม่หนัก พร้อมแล้วแหละ โอเค ไป โอ้ จริงๆ แล้วมัน
มึงจะออกไปเดี๋ยวนี้เลย
มึงจะออกไปเดี๋ยวนี้เลย